อืมสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พชรพลคนกาฝากจะนำท่านมาพบกับกาฝาก กาฝากต้นทองกวาวนะครับ ผมทองกวาว ต้นใหญ่มากครับผมของที่โรงเรียน นะครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ กำลังถ่ายวิดีโอครับผมครับมาขอที่โรงเรียนครับ เป็นกาฝากต้นทองกวาวครับผม นะครับพี่น้องถ้ายังไม่เคยเห็นนะครับ ผมจะพาท่านมาพบกับ กาฝากต้นทองกวาวครับผม เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งชื่อก็เป็นมงคลนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวผมพาท่านมาพบกับ กาฝาก ทองกวาวครับผม นี่ครับช่อทองกวาว นี่ครับผมครับ กาฝาก ต้นทองกวาว นะครับ พี่น้องถ้าท่านใดยังไม่เคยเห็นนะครับ นะครับ กาฝากทองกวาวครับผม นี่ครับใบทองกวาว ต้นใหญ่มากครับพี่น้องครับ ต้นใหญ่มากเลยครับ โอ้นี่ต้นทองกวาวหามาตั้งนานเพิ่งมาเจอครับผมครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น จะใช้ไม้ตัดลงมาครับผมครับ พี่น้องครับกาฝากทองกวาวครับผม มีอยู่สองช่อใหญ่ๆ ครับพี่น้อง ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับกาฝากต้นทองกวาวครับผมครับ เอามาสิ่งดีๆมาฝากพี่น้อง นะครับ กาฝากต้นทองกวาวนี้อีกช่อจะเอาได้ไม่ได้ไม่ทราบครับ ใหญ่มากครับผมครับแต่สูงด้วย นะครับพี่น้องจะถ่ายพี่น้องดูครับพี่น้องครับ นี่ครับ กาฝากครับ กาฝากทองกวาวครับผมครับ วันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พี่น้องครับกาฝากต้นทองกวาว